มี
มึงไปดูบ้านตีดีบุ๊ก
เกิดนอนไหม
ในด้านในฟันคุดเหรอ
กูดูไม่ได้เข้าไปไม่ถึง
ไม่ดับ
มึงดูได้
ไอ้แป๊กอะ
ไม่ดับ
ได้ไหม
นี่
บอกค่อยแดก
ชิ้นอะไรกูนี่ มันสวย
ใครใหญ่แน่
มันแต่งว่าอย่างนี้
คุณเหลือใจได้กู
เชื่ออะไรกันนะที่บริษัท
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
เชื่ออะไรกันนะ
ไม่ต้องพูด
ฉันก็ชอบลงถ่ายรูปกับเล่นบอล
คุณคุณบอแบบนี้
นมเก่าอ่ะ
มึงไปจีกันไกลๆไป
ในดงเอามือเนี่ย
ไปก่อนที่กู
พูดได้ไม่เหลือ
คนที่กูจะสาดน้ำใส่ไป มึงออกไป ใครใครจะอวยเบสแจ็คแม่
เจอจ้ะ
ใคร
มันจะปิ้ว
อะไรกันที่บริษัท
เสียบเบสเหรอ เดี๋ยวอะไรฟันคุด
เดี๋ยว
เพลงกับเศร้าส
เนี่ย
แม่กูเจ็บฟันอยู่มึง
มันเป็นไง
เอล
บอกไม่ถูกอ่ะ
เอาน้ำบ้า เดี๋ยวพี่
มีมีมีรู้เลยไหม
ทางนี้ได้ไหม
ข้าว
ไปทางนี้ได้
ข้าวครัว
มีไหมข้าวจี่ไม่เคยกินเลย
ไม่ทำข้าวจี่
ห้านะ
อยากกินเหรอ
เอามึงเอาเลย
อยากกินเหรอ
ข้าวจี่ก็ทำนี่
อันนี้นี่คืออะไร
ข้าวจี่นั่นแหละ
กองเรือ
มันไปไม่ถูกอ่ะ
กองเรือ
ก็บีเกี๊ยว
มันเค็มมันเค็ม
แบ่งกันกิน
เค็มนะบุก
ทำไมมันไม่ชัด
สองมืออะพี่
ก็บอกว่ามันเป็น vivo ครับผม vivo ตอนกลางคืนมันโดนไฟแล้วใส่ฟิลเตอร์ไม่ชัดครับ ถ้าให้มันชัดก็ขอเงินซื้อ iPhone หน่อย
ขอด้วยครับ
ชัดไหม iPhone สิบสาม ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผมสีชมพูสวยสวยมาก
นี่
ซื้อไปทางนี้ถูกแล้ว
เออเห็นฮอตเห็นฮอตสิวกูเกิน
ตอนที่รักดีกว่า
แล้วน้ำพริกที่ว่างอ่ะ หัวเนี่ย
เป็นแฟนพี่มินนี่หรือเปล่าอย่านะครับผมอย่าทำเท้า
อันนี้ได้ไหม
ใช่ใช่
ขอบคุณพี่ป๊อปนะครับพี่ป๊อปวันนี้ขอห้าดาวได้ไหม หุ้ย อีกพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดครับจะห้าดาวแล้วขอห้าดาวหน่อย
ทางนี้ไปทางโรงเรียนเก่าเขา
อย่าไปเที่ยว
โอ้ใครตดอ่ะ
ไอ้เป๊ะ
ไอ้บ้า
จริง
ไอ้ตดเหม็น
ไม่แล้วคือคน
จริงไอ้เหี้ย
แล้วคนอยู่แล้วคนอยู่เยอะไอ้เหี้ยแล้วตด
ไอ้ที่ตดทำไมเนี่ยเหม็นบ้าเลยอ่ะ
กูนึกว่าอยู่กับผู้ชายกูขอโทษ
เหม็นบ้าเลยเหม็นบ้า
กูขอโทษ
เหม็นบ้าบ้า
กูขอโทษนี่คืออะไรเออ
ไม่กินหมดบ้าน
เมื่อก่อนนี่นี่ถนนมาก่อนนะตอนนี้จะรู้ละ
แล้วให้ทายว่าค่าเครื่องบินไปกลับของน้องเท่าไหร่
ไปส่งเอา
ใช่
ถ้าส่งงั้นเอารถเครื่องขึ้นกันหลัง
อีแรงอยู่นะ
ไปด้วย
แรงอยู่นะ
เอารถเครื่องผมขึ้น
แรงมาก
อันนี้ไม่อยากกลับไปเอารถ
เอารถเครื่อง
อ๋อ
จะกลับไปเอาเอ็มมาครับที่
แต่ปั่นมาก
แรงมาก
ฟังไงผมก็
ไอเด็กนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้กันเลย
เดี๋ยวจะเอาเอ็มเล็กมาขับ
ทำไมมึงอ้วนจังวะ
จะมีขับรถเครื่องมาตัวนี้
อันนี้แฟนเหรอ อันนี้พ่อนะครับ
พ่อพ่อแฟนแม่ง
อันนี้พ่อ อันนี้ อันนี้พ่อแฟนแม่นะครับ มันไม่ชัด
อาบน้ำมันหน่อยดิ
เนี่ยไปไม่
หน้าเมื่อกี้ได้นะ
ที่กลัวแมวมากนะแต่ว่าตัวนี้มัน
มันน่ารักมาก
กลัวแมวเหรอ นี่เหมือนค่อยค่อยกลัวผีเสื้อกับกระต่าย
ไม่ไปพื้น
เส้นทาง
ผมกลัวผีเสื้อทุกคนบัตเตอร์ไฟมารายงานแตกเฮ้ย
แล้วมันมาวันที่พี่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ตอนปีหนึ่ง
ที่หอดบ้าน
ก็ไม่กลัวเลย
ที่หอดเฮียนบ่
ก็นั่งไหนอยู่
ที่หอดบ้านบ่
บอแมน
อ๋อ โอเค number one
แต่ผมว่าไง
number one
เขาขัก
โอเคนะมวน
โอเค number one
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าดังดิ
เลื่อนไปเลยเลย
วันนี้แค่สามร้อยถั่วโอเคครับ
เอาน้ำน้ำจิ้ม
กีตาร์อ้วนจัง
อุ้ยพี่กีตาร์อ้วนจังอุ้ยแรงมากลูก ลูกแรงมาก ลูกอย่าพูดแบบนี้นะ
ยังไม่เอา
ใช้ลาบมา
ยังไม่ได้เอาเงินสักทีขอบคุณครับพี่ป๊อปไม่เป็นไรครับ
ลูกจะพูดแบบนี้นะเข้าใจไหมต้องพูดว่าพี่กีตาร์อ้วนมาก
เปาไม่อยู่นะครับเปาไม่อยู่มึงหาอะไรมาอัดตรงนี้กูเหม็นวะ
ๆทำไม
ดูอะไรเออเห็นเหมือนกัน พ่อเหรอ
กูว่าแต่ว่ากูด้วยกันเลย
ทุกคนหนูไม่ได้อ้วนนะเครื่อง
อืมอ้วน
อุ้ยครับ
อีเวนต์มันพูดเองกีตาร์
พูดมันได้ไม่อ้วน
แกบอกว่าแกอุ้ยถึงแกจะอ้วนแต่แกก็เข้าไปอยู่ในหัวใจพี่เบสได้เพราะว่า
มาก ใคร
พี่กีตาร์บอก
มันเป็นเลือดเหรอ
อะไรโฟนอะไร
ถึงแกจะอ้วนแก
อะไรสมัย
อยู่ในหัวใจ
พี่เบสอ้วนจังไง
อะไรสมัย
เกี่ยวอะไรกับสมัย
อะไร
พี่เบสอ้วนจัง
สมัยไหน
เกี่ยวอะไรกับสมัย
มองอยู่นะโฟน
ฮะ พี่เบสพูดไม่หยุดเลยมันมันไม่ได้ผมไม่ได้เป็นอะไรกัน
ก็บอกก็รู้ตัวไหม
ไม่ได้ร้อนตัวคือพี่พูดเนี่ย เอฟ ซี เข้าใจผิดหมด
คนคนฟังพี่นะพี่จะได้ทำใจไง
น้องหวานรักนะเนี่ยพี่เบสเป็นแฟนพี่อังเปาใช่ไหมอย่านะครับผมอย่าทำเท้า
จะทำเท้านะครับจะทำเท้า
เบสเออกีตาร์เป็นแฟนของดนัยนะครับดนัยพันคุด ดนัยพันคุด
นี่ใกล้ถึงแล้ว
ยัง
เหมือนแมวไม่มีสมอง
อีกไป
จริง สุดแล้ว
มันมัน
ไปเลย
อือหาเห็ดปะ คือคนพี่มินจะเอาแมวย่างครับ
เฮ้ย
ทำไมเลื่อนแล้วมันไปแบบข้างบนตลอด
อะไร อันนี้
แล้วพี่พี่มินจับแมวอย่าไปหาจับแมวกินเด้อ มันจับเขามาเมื่อกี้ขอคนกิน
เดี๋ยวนี่
ไอ้มินดูนะ
นั่นเอง
น้องถ่ายสวยป่ะ
จำจำทางเข้ามา
เสื้อพี่
โอ้
เด่นกันหมด
ต้องรถให้คันมากต้องแห่ตั้งแต่หน้าปากซอยเลย แบบยกคันมากขึ้นเครื่องบินมาอะไรเงี้ย
น้องแพลวไม่รู้จักว่ามันเสียงดังเนาะไม่ได้
นี่ดูดูดู
คนเทวานกูโชดเลย กูจะออกเพลง
น้องทนมาดูน้องทนเงยหน้ามาดูเมื่อกี้
นี่นี่ที่มี
กูกูจะกูจะออกเพลงทิ้งมึงคนคนติดไปนี่ถูเลยที่มู่วัน
พี่ต้องเต้นแรงกว่านี้เหรอ
พี่เต้นเบามาก
เอาเอาจริตพี่
อันนั้นคือสุดๆของพี่แล้วนะ
ผู้ใหญ่บ้านแต่บ้านพี่เขาติดป้ายลูกกู
จริงเหรอ
ไม่สุดแล้วเดือน
เพลงเราเพลง
เอ้า
ไปเลยเลยไป
นี่ต้องดูตอนนี้ไอ้มิน ไอ้มินต้องดูตอนนี้
คนดีต้องตั้งคน
ไม่เขาอยู่คืนนี้สิเมื่อเพชรลงมา
อ๋อเจ็บ
พี่มีเต้นบอลกับเพื่อน
พี่ซีไม่อยู่ครับ
พี่ว่ะ
เอาใหม่ อันนี้มันแข็งมาก
โอ้ย จนไม่จะขึ้นมอดแล้วน้ำนะ
นี่ข้าวข้าว
มันจะเทีย
อีหนังเปรี้ยว ข้าว
นี่มันก็ไม่มีอารมณ์
เลย
มันพี่โดนยิงเลยอ่ะตอนเมื่อกี้นี้
เต้นเหมือนคนไม่มีอารมณ์
พูดแบบนี้ได้
ต้องมาให้เลยก็ต้อง
มันก็ไม่มีอารมณ์อ่ะ
นั่นแหละ
ไอ้
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตัวใหม่นะ
เฮ้ย
สร้างแข่งละ
อันนี้โปเลยอ่ะ
โป๊ะเลยอันนี้
มีฟอง
ไม่ได้ไม่ได้อะไร
ตาย
อะไร
ฟอง ฟองนั่นแหละ
นี่อะไรพี่มีน แหม่
ห้องวะโอ้โห
ดาวพี่ไม่ใช่ดาวพี่
ฮะ
นี่ไง
อะไรวะ
นมปั่นนมปั่นหมีตัวนี้มันมีฟองเลยเนาะ
เดินโกรธเลย
ไป
กดแควนเลย
เอาไหม
นมปั่นนมปั่นอันนี้มันมีฟองเลยเหรอ
มึง กูใช่ไหม
ฟองนมวิปครีมมันอะ
มากมึงหึงกูใช่ไหม
ไม่ได้หึงจะมาหึงเคียอะไรหรอก
แหม
เอ๊ะอย่า
เอง แหม
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดเลย
บ้านเราอ่ะทำไมอันนี้เจอบ้านเรา
นี่ไง
พี่มาร์คเต้นให้ดุหน่อยค่ะ
ดู
ดูใช่ไหมครับ
ไอ้นี่แค่นี้
เต้นให้ดุ
ทำไมนี่
หนาวนี้เธอกอดใครอ่ะหนาวไหมเธอกอดกัน
ไปเลย
ไหนดูสิ
คุณคุณจังวะ
เอ้ย
จะกินหรอ
ไหนดูสิ
ไม่
จะกิน
แต่คุณจริง
ไหนกูดูสิ
เคยเห็นไหมอ่ะ
คุณคุณนะ
เด็กตัดนะ
ไอ้ไปคุยกับทุกคนที่เป็นแบบมีกระแสเนี่ยมันคุย
แถวบ้านเนี่ย
เด็กเด็ก
เด็กแถวบ้านจะแต่เด็กบ้านนั่งอ่ะ เอ็นดู ยังไม่เห็นต้องปิดแสงเราต้องปิดแสง
เออผิดแสงบ้างอีก บีมันกินให้หมดเลยเนี่ยบีมันกินให้หมดเลยเนี่ย
เห็นว่า
อยู่หยาเก่ง
เดี๋ยวใกล้แล้วแค่กลุ่ม
มาขึ้นไหนอ่ะ
รอปะ
โรงเรียนนั้น
ใครรู้ลั่น
ไม่
เดทดูมา
วัดโรงเรียนวัด
ดู
ประถม
พี่มินรอปะ
นี่ว่าอะไร
ไอ้มิน
วัดวัดหัว
ไอ้มิน
เออ
เพราะลำบากจริงเหรอ
วัด
รอปะ
นี่เดียวกับฝั่งนั้น
มีทำอะไรอ่ะมีข้าวจี่ไหม
อุ้ยมินมินโอไปมิน
ข้าวจี่ใส่ไข่อ่ะ
มิน
มีคนเดียว
มิน
อร่อย
มีคนเดียว
มิน
มีย่าง
ได้
มามาบอที่มินมิน
แต่มันจะกิน
ทำไมเจซินเอาไปกำลังมาถึงนี้เนี่ย
หนุ่มอยู่
ต้องยอย
อุ้ยตัวน้ำลาย
กินไหมถ้าไม่กิน
น่าเกลียดมากเลยยาย
กินบอ
ทุกคนพี่มินทุยน้ำลาย ทุกคนพี่มินทุยน้ำลายออกมา
พี่ซีน
เออพี่ซีน
มองไว้นี่
ลงมาตามมาเล่นข้างล่าง
น้ำแข็งด้วยมีน้ำแดงเหลือไหม
มีลงมาดิ
น้ำแดงเหลือน้ำแข็งก็มี
ลงมา
น้ำแดงอยู่นู่น
ลงมาดูก่อนเถอะ ตาตัวเองก็สั้น
อืม
ๆคนแก่ก็อย่างนี้แหละเนาะ
ยาก
ไม่เขานั่งขัดสมาธิ
เนี่ยสองพันคนดูนิสัยยาซินเลยเนี่ย
เขาก็วิ่ง
ทุกคนยายซินทุยน้ำลายใส
ไม่กินอะไรแล้ว
สองพันคนสวัสดีครับ แล้วไม่มีใครไลค์นะมาดูกูเยอะ
บอกกูลงเลยกับคนมาดูเยอะ
ยอกยอก
ไม่กินยัง
ยัง
พี่มาพี่โฟอะไรยังไม่รู้ครับผม
มะม่วงมีนะกินไหม
ม่วงยัง
มันกินถึงยังเลย
แก้มหมด
แล้วกูก็ต้องทำให้กิน
พี่พี่มินตาปืน
ใช่
เล่นงายยัง
แม่งกลัวเบาเหรอ
งายยังมึงงายยัง
เบาภาษา
เหี้ย
หาบ้าน
เหี้ยไปเอาหาน้ำมา
คอนแขวน
คุณใครกินดูเร็ว
เป็นยังเป็นยังหาซื้อๆมองมองมองหยังมองหยัง
เฟิร์นคอลีน
หาเรื่อง
สมัย
เฟิร์นคอลีน
สมัย
เพื่อนคอลีน
เฟิร์นคอลีน
เบบี้ไม
เอา
ทำไมอ่ะ
อะไรก็เป็นที่จิ้นกัน
เออ
กูจิ้นก็กูจิ้นไงทำไม
โอ้โห
เฟิร์นคอลีนไง
โอ้ย
ก็สมัยไง
โอ้ย
เกี่ยวอะไรกับสมัย
น่ากินจัง
ก็สมัยไง
สมัยเป็นใคร
กินไม่ได้
เป็นกอลีนไหนพี่เปลี่ยนคนแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขับให้
ผมเป็นคนแล้วเนาะ
จะกินแบบสับ
อะไรเน็ตอัมปานัน
จะกินปลาร้าไม่ได้
อะไรเน็ต
เนี่ย
ไม่คุยไปนิดเดียว
นี่อันนี้
กินไม่ไหนแล้วเนี่ย
นั่นไง
ทางนี้ทางนี้พี่ตา
เนี่ย
สมัยอยู่ในนี่ฮาวีไป
โอ้ยดูถนนดิเมื่อก่อน
อ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับผม
ถนนเป็นลูก
กูถามมันเล่นไหมอาวีอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
ทำไม
พี่มินเราเราไม่มีปลั๊กสามตาเลยใช่ไหมพี่
ไอ้ฟุกไลฟ์ฟุกไลฟ์แล้วใช่ไหม
ไม่ต่อพี่ไปเอาต่อ
อืม
ตะเปาะ
อะไร
ต่อ
ปลั๊กสามตาเดี๋ยวมาหา
ไม่ไม่เอามาแต่ไหนอ่ะ
แบบน้ำนอนดีกว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
เขาเทียบอยู่พี่
ไป
ไอ้เบื้อง
อย่าลังเลงนะไอพี่เจนดา
เพื่อนเข้าไปเสียบตรงนี้
โอ้ยไลฟ์ตั้งนานกี่ชั่วโมง
เอาสายชาร์จมา
อันนี้แล้วให้พี่ผายกินเหรอ
เออ
โอ้คนยุงไข่แล้ว
ยุงไข่แล้ว
สองสามสาม
จะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว
ไหนดูป้ามาสิ
ระบบเป็น
มึงแข่งกูมึงก็แพ้เหมือนเดิมเนี่ย
ใน
กูไม่แพ้
กูบอกให้เอาช้อนมาเคาะคอกูดู
ดังอะไร
เป้ง
ยากลำบากมาก
กูบอกเลย
มีดไปไหนแล้ว
ดูบ้านก่อนเผื่อเราจะอันนั้น
ตายหง
ดูนะดูนะทุกคนฟังเสียง
เข้าไปไม่ได้
เข้าไปได้ค่ะมันเป็นถนนไง
ตัวนี้น่าเลี้ยง
ได้หมด
พี่มีมันมันเชื่องนี่
ไม่
มาก่อนมาก่อน
มันต้องอาบน้ำ
จะถึงแล้ว
ทุ่มหรือตีหนึ่งเนี่ยวันนี้เราพี่
นี่เขาจำได้เลยแม่แม่ชอบพาขี้ทางนี้ใช่ไหม
มันต้องอาบน้ำสักครั้งอ่ะ
เราเราต้องเลี้ยงมัน
เนี่ยทางบ้าน
ที่ลงสตอรี่อะ
โดนหมาลุมด้วย
เบาเลยนะเขาคือคือคือ
ปกติมันเป็น
พี่มีอาบน้ำมาหน่อยดิ
มันเป็นเนินดำแล้ว แต่ว่านี่ไม่ใช่เนินดำแล้ว
มันมีเจ้า
ใครวะเนี่ย
ไม่มี
ใครอยู่ตรงนี้เนี่ย
มีแล้ววันนั้นเจ้าของ
ไม่มีเขาไม่เห็นหรอก
เขาปิดหน้าไว้ไง
เออ
ขี้
ดูดิดูดิ
ไอ้